หยุดตามตื๊อคนสองแบบนี้ค่ะ เพราะอะไร เพราะเขาไม่รักค่ะสาว ดังนั้นคุณต้องรู้เนาะว่าคนที่ไม่รักเราอะ มันจะมีพฤติกรรมแบบไหน ไม่ใช่แบบว่าหลับหูหลับตา ทุ่มเทให้เขาทุกอย่างสุดท้ายแล้วก็ได้คำว่าเอี่ยงวะ อะไรแบบนี้นะคะ ข้อแรกเลยคนที่ไม่เคยให้ความสำคัญกับคุณเลย เราสังเกตได้เลยเนาะคนที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรา มีแต่เราเป็นฝ่ายให้ความสำคัญกับเขาอะแบบนี้ไม่ work ในความสัมพันธ์นะ กฎของโค้ชเชมก็คือว่า เธอไม่ให้ความสำคัญกับฉัน แล้วฉันจะให้ความสำคัญกับเธอทำไมนะ มันเสียเวลา ดังนั้นนะ ถ้าเป็นโค้ชเชมจะเลือกเฉพาะคนที่เห็นค่าให้ค่า แล้วก็ดิวกันได้ แต่ถ้าสมมุติว่าโอเคไม่ใช่ ฉันก็ไป ฉันก็มีทางเลือกของฉัน ดังนั้นฉันไม่ได้ลงทุนกับอะไรที่ฉันรู้สึกว่ามันไม่คุ้มทุนเด็ดขาดนะคะ ข้อที่สองคือคนที่ไม่แสดงหรือให้ความสนใจในความสัมพันธ์เลย ซึ่งพูดง่ายๆว่าคนที่ไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ อาจจะมีนู่นนี่นั่น โอ๊ย ภาระอะไรเยอะแยะมากมาย ซึ่ง ในโลกของความเป็นจริงนั้นเหนื่อยมากๆเลยนะ กับคนที่ภาระรุ่งริ่งเยอะแยะขนาดนี้อะไรประมาณนี้ แล้วไม่พร้อมในเรื่องของความสัมพันธ์ คือเราต้องเข้าใจธรรมชาติก่อนเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่มีพร้อมอะ บางคนนะคะ เราจะไปเติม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 ให้คนที่ไม่พร้อมอะ คุณเติมทุกวันคุณไหวไหม คุณก็ไม่ไหว ดังนั้นเวลาที่เรามองหรือเราจะตามตื้อใครรักใครอะ ให้ดูคนที่เหมาะสมกับตัวเองในไลฟ์สไตล์ของเรา ไม่ใช่ว่าอะไรที่มันต่างกันมากสุดโต่งอะไรแบบนี้เลย ทั้งในเรื่องของแบบเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ย โค้ชจะบอกเลยว่ามันไม่ work ในการขับเคลื่อนความรัก เพราะว่าในเรื่องของความรักมันไม่ใช่แค่มีคำว่ารัก แต่มันคือการขับเคลื่อนในเรื่องของ life ในเรื่องของชีวิตนะคะ ดังนั้นจงเลือกอะไรที่มันรู้สึกว่า อ่ะมันดีกับเราแล้วเรารู้สึก happy แล้วเราชอบ โอเคไหมคะ เพราะอะไรที่มันต่างกันมากอะโค้ชเคย สอบถามเนาะ ผู้รู้ ที่เขาเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มา อันนี้คือถามผู้ชายนะ ถามว่าเวลาที่จะเลือกผู้หญิงอะเลือกยังไงคำตอบเขาจะบอกว่าเอ้ยเอาคนจริงใจอะไรก็ได้ คือ เอ้าถ้าสมมุติว่าฐานะต่างกันมากเอาไหม อันนี้ก็ต้องดูนะ เขาบอกแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็ต้องดูนะ เพราะอะไร ถ้าสมมติว่าในเรื่องของการศึกษาฐานะต่างกันอะไรมากเนี่ย มันมักจะตามมาหาตามมาในเรื่องของการพึ่งพา พอพึ่งพาในช่วงแรกอาจจะได้อยู่ แต่พอนานๆไปมากๆ มันจะเป็น toxic ในความสัมพันธ์ เพราะว่า อีกฝ่ายที่ขอพึ่งพาจะขอขอขอตลอดเลย อีกฝ่ายที่ support คือจะเติมเติมพอเติมสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะเหนื่อยนะคะ ดังนั้นคือผู้ชายบอกว่าเวลาเลือกคู่ก็เหมือนกัน เขาจะเลือกคนที่รู้สึกว่าไม่ได้เป็นภาระเขามาก เออ ซึ่งสามารถที่จะอยู่ด้วยด้วยตัวเองได้บ้าง ดังนั้นนะคะ อันนี้มันจึงทำให้เหมือนเป็นผู้หญิงก็เลือกแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นการที่คุณเลือกคู่อ่ะ อย่าดูแค่รูปลักษณ์ภายนอก โอเคไหม ให้เราดูไปลึกๆ ยิ่งดูลึกถึงครอบครัวรากเหง้ายิ่งดี อันนี้เรื่องจริงนะ เพราะอะไรมันจะสามารถส่งส่งทำให้เรารู้ได้เลยว่า เออในอนาคตเป็นยังไง เพราะว่าสภาพแวดล้อมการเลี้ยงดู สามารถบอกคุณได้อนาคตเป็นยังไง แล้วพฤติกรรมของเขาก็บอกคุณได้ด้วยในอนาคตเป็นยังไง รวมถึงโรคติดต่อแบบทางพันธุกรรมด้วยนะ ซึ่งบางคู่อะถ้าเราเลือกแบบว่า อะไรที่เราไม่ได้ดูลึกซึ้ง อันนี้ในเรื่องของความเป็นจริงเลยเนาะ แล้วแล้วบางคนที่มีมีแบบว่า อ่า ไม่ได้ว่าเนาะ ถ้ามันเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมอะค่ะ มันทำให้ในเรื่องของการงานทุกอย่างคุณสะดุดมากๆเลยนะ เพราะอะไร ไม่ได้ไปอะไรเข้าแต่โรงพยาบาลอย่างเดียว อาทิตย์หนึ่งไปโรงพยาบาลแล้วสี่วันอย่างเงี้ย ที่เหลือจะไปทำอะไรกินนะคะ อันนี้มันมีผลต่อการดำเนินชีวิตมากๆเลยในเรื่องของคู่นะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุ แต่ว่าคือถ้าจะไม่ไปก็ไม่ได้ เพราะอีกฝ่ายก็คืออาจจะไม่สามารถที่จะไปคนเดียวได้แบบเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากในชีวิตของคุณ ดังนั้นนะ ต้องดูคนที่เหมาะสม แต่ถ้าสมมุติว่าคุณแฮปปี้ที่จะไปแบบนั้น อันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะ มันก็คือมันได้ แต่ถ้าสมมุติว่าฝ่ายหนึ่งเฮ้ยฉันไม่ได้หรอกแบบนั้นน่ะ มันจะไม่ work ในความสัมพันธ์แน่ๆ เอาดูให้เหมาะสมกับตัวเองแล้วกันเนาะ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์กับโค้ชชะเอมด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ